เล็กเด้อ หิมะ อย่างหนาเลยจ้ะทุกคน หิมะอย่างหนาเลย แอมเที่ยวกัน แมท ไปไหนเนี่ย เฮ้ย Vad sa du? Här vi ska göra. เออ คนสองคนเพิ่น ย่างซาก็มู นู้นอันใหญ่นู้น เออ ไปทุกคน โอ้ย
อยากได้แต่ว่าไม่ได้
อยากเล่น
ดูไม่ได้
เล่นไม่ได้ปวดขา
อือฮึ
เออ เออ ไม่เป็นไร
ถ้านั่งมันจะเจ็บ
ถ้านั่งมันจะเจ็บ
อือฮึ
อืม ถ้าเล่นรุนแรงใช่ไหม
อือฮึ
โอเคไม่ต้องเล่นก็ได้ โอเค แมทธิว
Maybe
ครานะ go อ้า อาพี่ฟาน Utan? Utan kada? Nej. เฮ้ยพี่ฝรั่งฝรั่งฝรั่งเจ็บขา แม่เตี้ยน้ำฝรั่งนะ จ้าทุกคนวันนี้จะทำอกไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะจ๊ะ นี่ก็หั่นประมาณนี้นะจ๊ะประมาณนิ้วมือหนึ่งจ้ะความหนาความบางนะจ๊ะละโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาเห็ดส่วนผสมกันจ้ะ ไข่หนึ่งหน่วยอันนี้ทำ ทำให้เบิ่งแบบบ่อยๆเลยนะจ๊ะทุกคนละไข่แล้วก็ อ่าพริกไทยพริกไทยขาว กับ อ่าปาปริก้าจ้ะผงปาปริก้าเอาสีสันนิดนึง แล้วก็ ผงรสดีช้อนชา รสดีไก่หมูก็ได้จ้ะ น้ำตาลช้อนชาครึ่งแล้วกันจ้ะ ก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวหรือซีอิ๊วขาวก็ได้ อีหยังก็ได้ มานี่ แป้งทอดกรอบ ใช้แบบไหนก็ได้แป้งทอดกรอบ น้ำเย็นจัดอ่ะ ตีให้เข้ากันจ้ะ อีกนิดนึงจ้ะ โอเคจ้ะ ใส่ไก่ลงไปหมัก หมักทิ้งไว้แบบนี้เลย โอเคหมักแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาไป หมักทิ้งไว้แล้วก็เอาไปชุบเกล็ดขนมปังทอดนะจ้าทุกคนนี่ อันนี้เป็นไก่ที่เขาหมักจ้ะทุกคน คลุกเกล็ดขนมปังจ้า
อืม กินกิน
คลุกไปแบบนี้แล้วจ้ะเดี๋ยวเราเอาไปทอดจ้ะทุกคนนี่ ใส่ลงไปทอด ทอดไฟกลางก่อนนะจ๊ะทุกคนละ สุกแล้วทุกคนเสร็จแล้วสุกแล้วเสร็จแล้วนะจ๊ะ อกไก่ชุบ เกล็ดขนมปังทอด ตอนนี้เรามาจัดใส่จานจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง
อืม
คน คนละชิ้นสองชิ้นนะจ๊ะ ดูชิ้นใหญ่ ชิ้นอวบๆ เอาช้อนเอาอะไรไปยังลูกเอานงเอาน้ำไม่ต้องรอครับลูก กินให้อิ่มพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้ว
ไก่รี
เดี๋ยวก็ไปซ้อมฟุตบอลแล้วเริ่มแล้วเนี่ยฟุตบอล
แล้วก็ผมอยู่บ้าน
ได้ไหมอเล็ก
อยู่บ้านกับแม่
อเล็ก ต้องหยุดพักยาวจากกรีฑาจ้ะบ่ได้แข่งแล้วก็บ่ได้ซ้อมน้ำเนาะจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มก่อน เอาน้ำจิ้มสักนิดนึงจ้ะโอ้ยปลาหกเด้อ น้ำจิ้มไก่นี่แหละจ้าง่ายๆเอาบ่หลายเด้อเด้อนุ่มๆบ่กิน <laughs> นุ่มๆบ่จิ้มจ้ะ ละทุกคน จ้า ง่ายๆเนาะจ้ะไผที่ลองเฮ็ดเบิงบางคนเพิ่นบอกว่าแซ่บเด้อจ้ะไปกินข้าวแลงกันจ้ะทุกคน อันนี้เป็นหม้อ แกงเขียวหวานหมูแล้วก็ลูกชิ้นปลาจ้ะทุกคน ร่วมกันเลย สองเมนูมื้อนี้ เป็นเจอเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เดี๋ยวให้ บักเขียบยกไปโต๊ะจ้ะทุกคน อืม ยกดีๆลูกยกดีๆครับ ไม่ต้องดูแม่ครับยกดีๆ อันนี้เราจะกินเป็นหม้อเลย โอเค ไปเอาไก่มาครับลูกโอ้โหคนนี้นั่งรอเหรอ
ครับ
อือฮึ รอได้รอได้ อืม ไม่เอาถ้วยเหรอ ถ้าอีกลินเอ่อสโกล อืม
Jeg kan ta den med, jeg kan ta.
อืม
ทำไมจะเอา liten skål?
ยังไงสุกปะ
Jag lagt.
ฮะ Liten bara pappa. Det är okej.
Ja.
Det är okej. Det är okej.
Det er okay. Det er okay.
อืม อืมโอ้โหสองเมนู ทุกคนจ้ามากินน้ำกันเลยจ้า
Mhm.
จะทำอะไรหย่องเยอะ
Ja, shaky skakar. Ketchup. Vad är shaking?
อืม
Shaking and shaking.
Ja, skakar.
เอาจะพอหรือไม่พอมาถามแม่ตัวเองพอหรือเปล่าล่ะอันนี้ทิ้งเลยเดี๋ยวแม่ซื้อขวดใหม่มาแล้วใส่อะไรพริกไทยดำเหรอใส่ได้เลยนะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่มาเลยโอเคใครตักก่อน
ผม
อืมล้างมือหรือยังเล่นเกมอ่ะ
ผมอีหลี ยังยังครับ
ล้างมือแล้วครับโอเคตักเลย
Du lala?
Nope.
อืมตักเลยวันนี้กินข้าวน้อยๆกินกับเยอะๆครับ
เห็ดพอแล้ว ครับอีหลี
ครับอีหลีอืมอืม
En till.
อืมอ๋อตัวเองกินไม่หมดหรอลูก
Där.
อืมไปให้พ่อทางโน้น
เอาไปให้พ่อ
Thank you.
อืม
ไก่อีหลี
ให้แม่ตักแกงให้ไหมโอเคตักแกงให้
ได้ครับ แม่น่ารักมากเลย
เอาอะไร
เอาหมู แล้วกับมันไม่มียูมีมันฝรั่ง
เอา มีมันฝรั่ง
โอเคก็เอา
Eller?
เอาเยอะเอาน้อยเอาสิบบาทเหรอ
สิบบาทอีหลี
โอ้ได้บะเขือน้ำเดี๋ยวเอาบะเขือให้พ่อเด้อ
สิสิบบาทอ๋อ nu ยี่สิบ long time ago.
อืมพี่น้อง
โอ
สามสิบ้ห้า
That's a good spoon.
แค่นี้ก่อนใช่ไหม
Yes,
อืม
that's very good. Thank you.
เอาแค่นี้ก่อน อืม
โอ้แล้วก็
พอตักเลยแล้วรอทำไมอ่ะพ่อ
I I just
ไก่อีหลี
เอาไก่อีหลีอืม
อืม
อย่างงี้
We start with salt.
แล้วแต่ครับเล็กแล้วแต่เลยลูกกินกับเยอะๆกับกินข้าวน้อยๆแม่เอาเองครับอือหือป๊าป๊าเอาทุกอย่างนะ
จะเอาให้แม่บอ
alt
Yeah, yeah, yeah.
อืม
I don't care. I take what I
อืม
Måste ha lite more fish ball.
อืมอืมเอาเลยอืม
Yes. Thank you very much.
อืมเอาเล็กครับเอาเลยลูกเอาอะไรก็เอาครับ
Ja, du låten.
วะ
กินเลยแมทไม่ต้องรอครับลูกวาชูกูด
ต้องชิมไก่ก่อน
ต้องชิมไก่ก่อน
อ่าลูกชิ้นปลา
อืม
Det
อืมอืม
บ่แสบบ่
อืม
I try to.
What you mean when you when is
แสบบ่พ่อ
Mm.
อร่อยไหมอืม
อย่างนี้
อืมโอเคครับเล็ก
ครับ
โอเคครับ Vad sa du?
Du kan säga nej, vänta när han spiser kyckling.
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาน้ำจิ้มไหม
ไม่ผสม
ใครเอาน้ำจิ้มพ่อเอาหรือเปล่า
No, I take minus. Thank you anyway.
เออชิมเลยไก่
กินเลยครับเลยกินเลย แกงเขียวหวานจ้าทุกคนแกงเขียวหวานหมูลูกชิ้นปลารวมกันเลย
อืม
Smaken så
ไก่นะ
เอาไก่กี่ชิ้นเล็กเอ้ยหยิบเอาลูก หยิบเอาเลย กินข้าวแลงกันนะจ้าทุกคน กินข้าวแลงกันข้าวแลงกัน วันนี้กิน กินข้าวแลงเร็วหน่อยเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยงกัน อืมอร่อยมาก แกงเขียวหวานอร่อยมาก
อือฮึ
มันตักมะเขือให้แม่ยัง อืมตัวเองไม่กินมะเขือเอามาให้แม่ครับ
มะเขือ
อืม
โอ้ทุกอย่างแซ่บ
เอา เอาให้พ่อก็ได้ ทุกอย่างแซ่บเหรอเล็ก
ครับ
อืม
Mm. Wrong.
ก็ หิวข้าวจ้ะ ไปเล่นไปเล่นหิมะกันมาหิวข้าวไปกินข้าวเที่ยงกันเด็ก ไก่ชิ้นเริ่มเลยจิ้มซะหน่อย
ลอง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วไอ้ปลาเต้าไปโรงเรียนบ่ได้
เอาเอาไปโรงเรียนบ่ได้ อัน แมทธิวสิเริ่มซ้อมฟุตบอลแล้วจ้ะ ซ้อมฟุตบอล เริ่มแต่วันจันทร์อื่นจ้ะทุกคนอเล็กกะหยุดหยุดซ้อมยาวเลยอเล็กน่ะหยุดซ้อมยาวเลยจ้ะส่วนแมทธิวนี่จริงๆแล้วเพิ่นต้องเริ่มซ้อมตั้งแต่โรงเรียนเปิดนะจ้ะ ด้วยภาวะโควิดเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยแบบ เลื่อนออกมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็เป็นอาทิตย์หน้าสิเริ่มซ้อมไปเบิ่งสถานการณ์ว่าอัน เพิ่นสิเพิ่นสิซ้อม อ่าได้อีกโดนปานใดหรือว่าต้องหยุดอีกอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคนหั่นล่ะความคืบหน้าของสองหนุ่มนะจ้ะนั่นล่ะทุกคนกินข้าว
ครับอี
Nej.
อร่อยมากเนาะแกงเขียวหวานก็อร่อย
Det blir samma sak. <laughs> Mm.
ไก่ก็อร่อย
Yes.
เอาให้แม่หนึ่งร้อยคะแนน
หืม หืม
คะแนน หนึ่งร้อย
ให้แม่หนึ่งร้อยเลยเหรอ
เอาให้หนึ่งพัน
โอ้ ขอบคุณครับ
Väldigt.
อืม
ข้างนอกมันเย็นต้องกินอาหารร้อน
ข้างนอกมันเย็นเหรอ กินอาหารร้อนๆใช่ไหม
ๆอือหือ
อืม
วันนี้เป็นวันอาทิตย์สีแดง นี่เป็นอะไร
พ่อไม่เข้าใจสีไง
อืม
อืมอืม
<laughs> Have a wrong color for wrong for this day.
ใช่
Guess what color it is?
I think it can be day.
Mm.
Oh.
One and two.
Uh, däng imorgon då. <laughs>
ต้องกินเยอะมาก
อืม กินไปเลยลูก กินเลย
Eller bara dricka. Ja, visst. Varsågod.
อืม
โชคดี
โชคดี
Skål skål โชคดีโชคดี
แซ่บ
อืม
Fett gott ju.
อร่อยทุกอย่าง
มันราดข้าว
Skål.
อืม
อืม ลิ
อเล็กอยู่ไก่ก็มู แซ่บอีหลีเด้อ
แค่ปีนี้
อืม
มีอาหารเช้าพรุ่งนี้
พ่อตักใส่ถุงไว้ห่อข้าว
อืมอืม
Big enough for Håkan?
โอ้โห ได้ตั้งสี่วันพ่อ Fyra dagar.
Or this Sunday.
Mushroom.
<laughs>
อืม <laughs> อร่อยมาก
Yes, very good.
อืมพ่อเหนื่อยมาก
เหนื่อยตรงไหนอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าเหนื่อย
เล่นเกม แม่หามะเขือก่อน อยากกินมะเขือ เล่นเกมกับน้อง
อืม
เหนื่อยตรงไหนอะ อร่อยมากทุกคน กินข้าวกันเด้อจ้ะทุกคน ข่อยก็สรรหาเฮ็ดให้ครอบครัวกินไปสั่นแหละจ้ะ เดิมๆซ้ำๆแน่ก็อร่อยทุกทีจ้ะทุกคน เอาที่เพิ่นหมู่เพิ่นมักน่ะนะ
มาดูเอาเขาอีกได้ไหม
เอาเข่าอีกได้ครับ เอาเลยครับ อืม ตามสะดวก กินกับซุปนี้ใช่ไหม อร่อยใช่ไหม อืม
สวัสดีครับ
หยอง
Åh, ฝรั่งดูฮอกา
ห่อข้าวอีกแล้วอ่ะ
Yes.
เอาเอาเลย โอ้โห
Först börjar vi med ris.
อย่างนี้
Now I speak for the Swedish review. <laughs> Now we start with rice.
ห่อข้าวพรุ่งนี้เที่ยงนะจ๊ะทุกคน
Yes. Not too much rice, it's better to take food. And you must take food in this one.
อันนั้นอะไร จะควงถุงแกงเหรอ
Do ฝรั่งฝรั่งดู Thai style.
เออปฏิปักเก่ง
Så.
ทำไมเอาถุงเล็กอะทำไมไม่เอาถุงใหญ่อะ
Söta för mycket mat.
เราจะเอาชิลลิงด้วยใช่ไหม
Yes.
โอ้จะเอาไก่ ด้วย
Ta en stor påse, det är det du måste fylla den.
Jo. If I take big bag, I must fill it up. But now we come to this. I take that from Alexander.
Ja, kom igen Alexander.
นะฮะดูเยอะเส้น
Nej.
เยอะเส้นดูทำเองทำเองมัดเองไทยสไตล์
Thai style.
Inte betalt. Inte betalt inget då.
ไทยสไตล์
Yes, I try.
What you try?
Do Thai style.
Mm.
<laughs> เออได้กินเยอะ
Uh, oh, look good.
เออใช่
I don't show. I don't show this. <laughs>
เออคือแล้วเออ
Yeah, maybe it will go open when I put it in.
เออใช่
<laughs> Thank you very much.
แล้วซอสชิลลิ
Yeah, I must help. Can you plastic bag? And I take two chicken.
Kom igen.
It's about time.
โอ้โห ห่อข้าวเที่ยงพรุ่งนี้
Yes.
อิ่มเลยนะ
Yes, sure.
โอ้
It's good. It's cold outside. You must get in so you get warm.
โอเคจ้ะทุกคนก็เป็นอาหารเย็นของวันอาทิตย์นะจ๊ะพรุ่งนี้ก็กิจกิจกรรม <laughs> เป็นอันนาทีนาทีไพ่นาทีนั่นจ้ะพรุ่งนี้กะไปโรงเรียน ไปเฮ็ดงาน ไปโรงเรียนนั่นแหละทุกคนโอเคจ้าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าได้จ้าสำบายดีสวัสดีขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลย จ้า
Bye bye.
บ๊ายบาย